สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน อ่า มาอยู่กับอโพสตาเซียตัวน้อยกับและก็ชวะนะฮะ ไม่ได้นอกใจโมจิแต่อย่างใดนะครับ <laughs> ก็ไปปั่นมาเตรียมรีวิวไง ถามว่าคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวเหรอ ไม่ใช่ ก็ถือโอกาสตื่นเช้าสักหนึ่งวันนะครับ หลังจากมีดีลมาให้เสียตังค์เยอะเหลือเกิน เราก็อยากจะ ร่างกายต้องการปะทะไงนะ ก็เลย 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 โดนไปห้าร้อยครับท่านผู้ชม <laughs> แล้วแหมมันมีแพ็คสิบบวกสิบมา มันน่ากดเนาะ เนี่ยฮะ เซต Salvatore Rosso ครับ เต็มเซตจะเป็นแบบนี้เลย นี่อย่างเท่ มีส่วนที่แรจริงๆจะเป็นส่วนเพนดูลัมครับ แล้วก็ ประดับพื้น แล้วก็ปีก ส่วนปิดตานี่ก็เท่นะ เท่จริงๆ อ่ะพูดแล้วอย่ารอช้า เรากดกันเลยดีกว่าครับ มา หนึ่งแพ็คยี่สิบอัน ลุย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  ขอบนบานบวงสรวงกับอโพสตาเซียนะฮะ ในฐานะที่ แฟนคลับเขาอยากเห็นคลิปเขาเปย์มาให้ขนาดนี้ก็ช่วย รักจานหน่อยนะครับ ขอของดีๆให้จานด้วยนะครับ แฮ่ๆแต่ก่อนอื่นผมเอาหินตีบวกกับหิน Magic Stone ไปฝากก่อนนะฮะ เพื่อเคลียร์ช่องเก็บของให้เยอะที่สุดนะครับ จะได้มีที่เก็บน้ำเกลือเยอะๆ <laughs> ไม่น่าแช่งตัวเองก่อนล่วงหน้าเลยเนาะ อ่ะ เรามาดูกันครับว่า ฮึบ โอเค โล่ง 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 ค่อนข้างโล่งเลยนะฮะ เดี๋ยวเพชรแดงผมย้ายไปช่องคลังรวมดีกว่า อ่าฮะ ก็ หินตีบวกอีก นั่นแหละ ถูกต้อง พร้อมไหมครับท่านผู้ชม เรามากดกันไปพร้อมกันนะฮะ อย่าแช่งจานในใจนะ กดแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ เออ <laughs> กล่องแรกผ่านไป อันนี้เป็นเอาของบอสนะครับ เรากดทีละกล่องดีไหม จะได้เพิ่มความลุ้นนะฮะ ไป โอ้ซ้ำ เดี๋ยว เดี๋ยว ถ้าดวงจะขนาดนี้ <laughs> มาซ้ำๆกันเลยนะฮะ คือในเนี้ยอันเทล่าบอสคิวนี่ก็คือเป็นรวมของ drop ของบอสเมืองอัลเทล่าครับ ซึ่งก็ ส่วนใหญ่ก็จะไปแต่แบบอะไรก็ไม่รู้นะฮะ สร้อยไฟสร้อยน้ำอะไรพวกนี้ เดี๋ยวใครอยากได้มาเอาหลังติดต่อหลังไมค์เอาแล้วกันนะครับ ไปปั่นไอต่อ ปึ๊บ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 ปิ้ง อ่าหินธาตุไฟนะฮะ ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อยู่ดีครับ <laughs> อ่ะเปิดต่อเลยนะ วันเดือนปี ชิง เอาว่า Special Maximize Magic Stone นะครับแต่สีขาวอ่ะ <laughs> อันนี้จะเป็นถ้าเกิดเราใส่อาวุธเนี่ยจะเป็นการซ็อกเก็ตค่า Maximize เข้าที่ตัวอาวุธตรงๆเลยครับ หกเปอร์เซ็นต์ แต่นี้มันก็ยัดดีอยู่แล้วครับเสก เสกสี่ช่องเลยนะฮะเดี๋ยวผมยัดอะไรให้ดูดิ เอาเป็นของฮีโร่แล้วกันนะครับแต่ว่า เออนี่เรามี Pendulum อยู่นี่ไง นี่นะฮะ นี่คืออาวุธใช่ไหมครับเอาอาวุธถ้าเกิดไอหินนี้มันบอกว่าถ้าเกิดยัดอาวุธจะได้ maximize หกเปอร์นะฮะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับถ้าหกเปอร์ก็จะต้องได้ เจ็ดเก้าแปดนะฮะมาดูว่าเป๊ะไหม เอ๊ะ หนึ่งสี่สามคูณหกมันได้เท่าไหร่นะสิบสี่ หก แปด สิบสี่ สาม หก สิบแปด แปด ห้า แปดเออ โชว์โง่กลางคลิปอีกรู้ โอเคเปิดต่อเลยนะครับ ปิ้งปอง น่าน้ำเกลือหนึ่งแพ็คถ้วน เอาวะอย่างน้อยก็ มีของปลอบใจแล้ว พัง วันพีชสองร้อยห้าสิบ เราคิดถูกจริงๆหรือเปล่าที่เราไม่กดต่อเนื่องเนี่ย เอานะเชื่อมั่นในดวงท่านผู้ชมแล้วก็ดวงของขาอวยอโพสตาเซียทุกคนครับ เราถูกอิชมาเอลทอดทิ้งเราจะไม่โดนคนเล่นทอดทิ้งอีกนะฮะ <laughs> มาเหลือสิบสี่อันครับเปิดต่อนะฮะ ปึ้ง หินแสงสามสิบก้อน ธาตุแสงเป็นธาตุที่ได้รับความนิยมใน dungeon พอสมควรเลยครับ แต่แต่ผมก็ไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่อยู่ดี มาอีกสามสิบถ้วน <laughs> ตายแล้ว นี่เราได้ของแบบ ของแบบ common เกรด common นี่เกลื่อนเลยนะฮะมีมี rare แค่หินโผล่มาอันเดียวนะครับยังไม่มี เอส เอส อาร์ โผล่มาเลยนะฮะ สองร้อยเราจะไปอย่างเปล่าประโยชน์หรือไม่ครับอันนี้ต้องโดนแล้วแหละ ก็ยังคงเป็นของ common ฮะอันนี้เป็นการ์ด เอ็น พี ซี นะครับสามารถ summon เอ็น พี ซี มาช่วยใน dungeon ได้นะฮะ มาปั่นต่อ พึ่ง เย้ อันนี้เป็น common นะครับแต่ว่ามันเป็นกล่องเอลิเซียนที่มีโอกาสได้ประดับน้องโจนอฟฮาเนียนะฮะประดับที่ rare ที่สุดในเกมนะครับ ดังนั้นก็ ปั่นเลยไหมเพื่อนๆปั่นเลยดีกว่ามา ปิ๊งปอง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 ปิ๊ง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  ก็ไม่น่าคาดหวังอะไรกับมันมากนะฮะ <laughs> ไป ปั่นไปต่อครับ ปึ้ง กล่องบอสอีกแล้วอ่ะ <laughs> ไม่ค่อยอยากจะได้เลยนะเนี่ย ปั่นต่อครับ การ์ด เอ็น พี ซี อีกแล้วนะฮะ แถมเป็นตัวที่กากที่สุดอีก โอ้โห ทำไม ทำไมวันนี้เรารู้สึกเค็มเหลือเกินนะครับ <laughs> โอเค ปั่นต่อเลยนะฮะ ฮึบ ฮึบ การ์ด เอ็น พี ซี อีกแล้ว น้ำตาจะไหล เหลืออยู่เจ็ด กล่อง เราก็ยังไม่ได้อะไรดีๆเลยกับเขาอะไรนะฮะ เฮ้ย อย่ายอมแพ้ ปั่นต่อ ปั้ง น้ำเกลือมาอีกครึ่งกองครับ น่ายินดีตรงไหนวะเนี่ย ไป ลุยลูก หินแสงมาจะครบกลองแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห ห้าสุดท้ายรวดเดียวเลยไหมฮะ ตามนั้นเลยนะ ผมกดห้ารวดเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าดวง อยากรวยให้ค้าขาย อยากชิบหายให้ปั่นไอซ์นะครับ พอเถอะปิดคลิป ไป